สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 7 ถึง 13 มีนาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการปลีกวิเวกนะคะ หรือว่าอยู่สันโดษสำหรับชาวเมถุน โดยเฉพาะการแสวงหาความรู้นะคะ การใช้ความเงียบ การวิเวกนะคะ เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้เจาะลึก ในเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำงานคุณเองนะคะ จะมีความเด่นในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาในการวางแผน ที่มีความลึกซึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเป็นคนที่ซีเรียสแล้วก็จริงจัง มีการวางแผนชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นในสัปดาห์นี้ อาชีพที่เหมาะนะคะ ก็เป็นพวกอาจารย์ นักวิชาการ สายแพทย์พยาบาล นักวิจัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ต่างๆช่วงนี้ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นนะคะ ได้ใช้ความคิดใช้สมองเต็มที่ บางรายนะคะ ที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าเบื่อเบื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะคะ อาจจะเน้นมาที่เรื่องของการงานหรือว่าเนื้องานมากกว่า นะคะ ก็จะเหมาะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะคะเรื่องของการเงินถือว่าทรงตัวไม่ดีไม่แย่นะคะ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรมาก มีความลงตัว มีการบริหารมากขึ้นนะคะ มีรายละเอียดชัดเจน ทำให้ชาวเมถุนรัดเข็มขัดหรือว่าไม่ฟุ่มเฟือยในสัปดาห์นี้ สุขภาพนะคะ ระวังอาการนอนไม่ค่อยหลับ พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือว่า เรื่องของการนอนหลับไม่สนิทเกิดขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับคนที่มีอายุห่างกันมากๆ หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือมีอายุอ่อนกว่าแก่กว่า ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความมั่นคง มีการอาจจะไม่โรแมนติกมากนักนะคะ แต่ว่ามีความเข้าใจการช่วยเหลืออุปถัมภ์กัน ผ่านพ้นในเรื่องของอุปสรรคสัปดาห์นี้ไปได้อย่างดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ